เรายังเดินทางเพื่อนเขาออกรถป้ายแดงเงินดาวบ้านแพงๆแต่เรายังแฝงอยู่ในห้องเช่า แค่ความรู้สึก
สวัสดีครับผมกินข้าวท่งฟาร์มมาพ้อกันอีกแล้วครับยามมื้อเช้าบรรยากาศดีๆมื้อนี้สิมากู้ข้าวดอนะครับผม
มากนัก
ข้าวดอกะที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็เป็นข้าวดอนะครับที่นิยมปลูกในภาคอีสานนะครับเขาเรียกว่าพันธุ์เนี่ย พันธุ์ข้าวอีเหลียงนะครับผม ก็ปลูกไว้ประมาณหกไร่นะครับ ผลผลิตปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสภาพอากาศปัจจัย ภูมินิเวศนะครับต่างๆเรื่องฝนเรื่อง อากาศก็พอดีนะครับผม ผลผลิตก็ ต่อไร่ก็ประมาณสามร้อยกิโลนะครับผม อันนี้ผมเริ่มปลูก อ่า ปลายเดือนกรกฎานะครับ อันนี้เกี่ยวแล้วมือ สิ้นเดือนตุลาพอดีนะครับอายุการเพาะปลูกกับประมาณ ร้อยสิบถึงร้อยสิบห้ามื้อนะครับผม เป็นข้าวเหนียวดอ พันธุ์หนึ่งที่ให้ผลผลิต ต่ออะไรเนี่ย ดี อีกพันธุ์หนึ่งเลยครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ทางอีสานนิยมนิยมปลูกกันนะครับ ที่ปลูกเนี่ยคือปลูกเป็นข้าวนาปีนะครับผมเพื่อจะเก็บไว้ อ่า เป็นการกิน การใส่ในครัวเรือนนะครับว่าแม่น เอา ปลูกแล้วเอาไปขายเนาะครับผม นะครับ มัดเข่า ยังมือเศร้านะครับบรรยากาศดีครับผม น้ำหมอกลงหน่อยๆเริ่มเข้าฤดูหนาวนะครับผม เม็ดงามนะครับ คือว่าปีนี้เขาเขางามครับผม ง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งกินข้าวท่งฟาร์มนะครับ ข้าวอีเหลืองข้าวดอเหนียวนะครับ เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่เขานิยมปลูกตามริมน้ำมูลตามริมน้ำซี่นะครับ เพราะว่าข้าวดอนี่สิ เก็บเกี่ยวก่อนหมู่นะครับแล้วก็ผู้ใดได้กินข้าวไหม้กันนี่แหละครับข้าวไหม้ข้าวดอเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ หอมห่วยๆนะครับจำเจียวปลาแดกตำบักทั่วแซ่บๆ <laughs> เว้าไปน้ำลายไหล เห็นไหมครับหน่วยงามบ่ มัดเขาเรียกว่าขนเขาต้อมล้อมเขานะครับผม จะมี พ่อลุงเพิ่นมาซอย ลาก ได้รถไถเพิ่นมาซอยละครับ เที่ยวนี้คนก็ ห้าร้อยฟอนนะครับ พอดีใส่ตอกเบิดไปประมาณพันร้อย เอาหกไร่นะครับ แต่มี พี่น้องญาติ เพื่อนบ้าน เพิ่นมาซอย ซอยกับบ่ต่างซอยแต่ว่ารับจ้างพร้อมแล้วก็พร้อมแล้วเขาก็สีนะครับ ม้วนปุ๊บครับ สีเข่าบ้านเฮา ซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ไงกุ๊บ นะครับผลผลิตออกมาได้ครับห้าสิบห้ากระสอบปุ๋ยนะครับ ถือว่าเป็นที่น่าภูมิใจแล้วก็เก็บไว้ใส่ในครัวเรือนให้กุ้มปีเนาะครับผม